สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาแนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาเนาะที่เข้าไปเต็มๆเมื่อวานพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดมีไผใดไผตามเพิ่นบ่เนาะจังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มานะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ พรุ่งนี้เราจะออกอีกครั้งหนึ่งเนาะ ของเขาเข้าไปที่ หก สอง สอง หก เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่น รอติดตามชมไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขนี้ที่มาแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเราไปดูตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มากันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางในวัน พุธที่จะถึงแล้วค่ะเนาะอ้าววันนี้มาที่วัดพุทธศาสนาพุทธเราวันพุธอาจจะโชคจะมานไปไปดูตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาด้วยกันค่ะ
นี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มานะคะ เอาอีกแล้วได้อพ่อแม่พี่น้องบาทนี้ถามอีกคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาที่เหนียวแน่น มีบ่น้อเลขมีที่มาที่เหนียวแน่นแฟนคลับ ที่รักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่น ตามทุกงวดตามตลอดรับรองว่าบ่หลุดเพราะสีงวดคือเพิ่นว่า คนคนนั้นหายไปไหนน้อได้บ่น้อ <laughs> ได้บ่น้อค่ะน้อได้บ่น้อ คนที่บอกว่าไม่กล้าหลุดถึงสิบงวดดอกพะนะหมานบ่หมานบ่เข้าไปอีกแล้วเด้อค่ะ ของเลขมีที่มา ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะ มีแฟนคลับที่เหนียวแน่นอยู่เด้อเพิ่นว่าได้อยู่ค่ะได้อยู่ว่าซั่นว่าป๊าดดีใจนำดีใจนำได้ยี่สิบบาทว่าซั่น ถือว่าดีว่าปังเนาะดีใจนำสำหรับบางท่านบางคนบอกว่าบ่ได้เบิ่งเสียดายพะนะเอามาเว้าเป็นตาเลียดตวนเจ้าของแท้หั่นนี่ เลียดตวนมาดามนี่แม่นั่งเว้าอยู่จ้อยจ้อยอยู่แล้วว่าบ่เบิ่งกันพะนะ โอ้ยมาเว้าเป็นตาเล็ดตวนแท้เข้ามาเบิ่งแหน่เข้ามาเบิ่งแหน่ฟังกันแหน่พ่อแม่พี่น้องเพื่อได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ <laughs> เพื่อได้ไปสปป.ลาวกับเลขมีที่มาเข้าอีกแล้ว เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าเต็มเต็มบ่แม่นเข้าตรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆเด้อค่ะเข้าเต็มเต็มตัวเน้นตัวเจาะ รูดสองมาสองเกือบแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นศูนย์ซื่อๆได้ค่ะ คันเป็นหนึ่งเจ้าว่าสิเป็นจังใดวุ้เจ้าก็เว้าถือคักเนาะมาดามติ คันเว้าได้ปานนั้นมันก็หมานทนตัวติ แล้วทำไมลาวพัฒนาลาวขาลาว งวดที่ผ่านมาเจ้าก็เอาสี่กับเก้ามาเมิดบ้านเมิดเมือง แล้วงวดนี้เจ้าก็เอาหนึ่งกับหกมาเมิดบ้านเมิดเมืองใครอยู่มาแจมสองตัวเนาะงวดก่อนนี่มาแจมแค่เจ็ดตัวเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ งวดก่อนนี่เป็นเก้าบ่หือ เว้าเนี่ยจักหน่อยเด้อ งวดก่อนเป็น เก้าสี่เก้าสี่เก้าเจ็ดพะนะ เอามาเมิดอีหลีบ่จงไว้เฝ้าบ้านแน่บ่สี่กับเก้าเนาะงวดก่อนเนาะ แล้วงวดที่ผ่านมาก็มีหนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง หกสองพะนะหกกับหนึ่งละมาเมิดบ้านอีกดีใจกับทาง อุบลเด้อค่ะเด้อ ดีใจกับทางอุบลได้ทั้งบนและล่างเด้อนี่ โอ้บ่แม่นได้ทั้งบนและ เออแม่นได้ทั้งบนและล่างเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอาสองตัวหน้านี่เป็นล่าง สองตัวหลังนี่เป็นบนเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อนี่ทางอุบลหมานบ่หมานบ่ตอบมาเด้อเด้อคอมเมนต์มาแนวทางอุบลเนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาที่เหนียวแน่น อันใดดีใจนำเนาะพ่อแม่พี่น้องดีใจนำดีใจนำแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ทำให้แฟนคลับไม่ผิดหวังถ้าผู้ใดตามเพิ่นตลอดบ่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้อง บ่ผิดหวังอีหลีค่ะหลุดก็บ่โดน หลุดก็ไม่นานเดี๋ยวก็มาเนาะ หลุดไม่นานเดี๋ยวก็มา ของเพิ่นถือว่า สุดยอดนี่คือประวัติ เอฟ ซี บอกว่าเฮ็ดตัวใหญ่ๆเด้อว่าซั่น เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องใส่เวลาอยู่เพราะว่าหลายแหมของเพิ่นคันสิเฮ็ดตัวใหญ่ๆต้องใช้เวลาอีกกว่านี้อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นเดือนแปดถือว่าเดินดีเข้าทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองครั้งก็มี สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เพิ่งยัง ยังไม่เคยเห็นเนาะให้เบิ่งไปนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นเพิ่งเข้ามาเพิ่นบัดเพิ่นก็ว่าเพิ่งเข้ามาดูเพิ่นว่าเนาะเพิ่นจะได้เห็น เพิ่นจะได้เห็นนั่นประวัติของเลขมีที่มา แล้วก็เดือนสิบเนาะ เดือนเก้ากับเดือนสิบ แตกบนล่างแตกสามตัวโต๊ดมี แล้วก็แตกบนล่างมี เบิ่งดีๆพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นบ่แม่นธรรมดา บ่แม่นธรรมดา มาดามถึงอยากให้เบิ่งไปให้จบคลิปเนาะ จะได้เอาไว้เป็นแนวทาง อันนี้จะเป็นเดือนสิบแล้วเดือนสิบเอ็ดเนาะ เข้าทุกอาทิตย์กะเว้นอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ตัวรูดยังมาให้เห็นนะ แต่ตัวรูดยังมาให้เห็นประวัติของเพิ่นถือว่าเดินดีกว่าหมู่สุดๆเป็นดาวในทีมเจ็ดเซียนดัง เป็นดาวในทีมเจ็ดเซียนดังคันโรงแรมก็หาดาวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ช่วงกำลังดังคันผู้ใดตามเพิ่นบ่ผิดหวังเด้อ เข้าสามตัวโต๊ดสองตัวล่าง แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดมาตลอด แล้วก็มาจับคู่หลุดไปหนึ่งงวดเนาะแล้วก็มาเข้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปแล้ววันจันทร์วันพุธสิมาบ่บาทนี่มาติดตามชมไปพร้อมๆกัน แล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่า ขอรัฐบาลลาวโอ้ขอรัฐบาลไทยของเลขมีที่มาเนี่ยวันนี้รอนะคะลงให้แน่นอนวันนี้ มาดามสิลงให้แน่นอนเพราะว่ารัฐบาลไทยของเขาก็เดินดีสุดๆคันผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นสิรู้ดีเนาะค่ะเนาะ เอาบาทนี้เฮามาเตรียมตัวแคปหน้าจอของเพิ่นถือว่าปังพ่อแม่พี่น้อง ปังเนาะ เข้าไปสามตัวตัวสองตัวล่าง แล้วก็ ยังไม่หลุด สี่มาทั้งบนและล่างแต่ขอโทษขออภัยหลักร้อยบ่มาพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาสองงวดติดหลักร้อยนะห้า ห้าบนล่าง หลักร้อยแล้วก็มาสี่เนาะหลักร้อย แล้วก็มาหลักหน่วย แต่งวดที่ผ่านมาขอโทษขออภัยเพิ่นบ่เอาหนึ่งมาเพิ่นเอาศูนย์ กระสั้นกระเต็ม เต็มเต็มเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวบาดนี้มาจับตามองถ้าผู้ใดสิตามเลขมีที่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาอา น้องนุ่งเนาะเพื่อนเพื่อนร่วมทีมร่วมงานร่วมใน YouTube เนาะถ้าผู้ใดเห็นผู้ใดปัง ถ้าผู้ใดเข้ามาขอให้ปังขอให้ปังว่าสิวางสิดอก อ้าวดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะเป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ มาดามบอกว่าให้ตามเลขมีที่มาเด้อว่าซั่นของเพิ่นเดินดีเด้อค่ะเด้อว่าซั่นว่าไปเห็นกันเมื่อวานนี้ว่าจังไดเนาะมาดามไปเที่ยววัดเนาะเมื่อวานนี้เนาะ ไปวัดมาพ่อแม่พี่น้อง ไปถ่ายเอาบรรยากาศวัดเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวจัดให้ดีๆเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของ เลขมีที่มา เข้าตัวเน้นตัวเจาะหลายงวดหลายรอบแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นถือว่าเดินดี ประวัติของเพิ่นถือว่าเดินดีเข้าตัวเน้นตัวเจาะมาหลายงวดที่ผ่านๆมาก็ได้เนาะ ที่มาดามให้เบิ่งละเข้าตัวเน้นตัวเจาะก็มาหลายรอบถ้าใครเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นจะรู้ดีว่าของเลขมีที่มาเป็นยังไงเอ้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นรักเดียวใจเดียวกันผู้ใดจะจับมือไปกับ <laughs> เลขมีที่มาถ้าผู้ใดบ่จับกับมาดามมาไปบาทนี่จับมือกับเลขมีที่มาสายวิ่งสายรูด สายขยันผู้ใดมักแลนมาแลนบาทนี่มาดามว่าแล้วเมื่อวาน อันผู้ใดมักแลนมาแลนบ่รับรองว่าบ่พลาดแน่นอน กันสายวิ่งสายแลนเนาะ เอ้า สิแลนหรือสิย่างบาดนี่พ่อแม่พี่น้องหรือสิจับมือกันไปเพิ่นเก่งได้เพิ่นจับมือแฟนคลับไปได้แน่นี่ บ่คือของมาดามได้ของมาดามปล่อยวางมือแหละ เอา เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันพุธที่จะถึงนะคะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด วันนี้เป็นวันอังคารเด้อค่ะเด้อวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหก ลงให้ก่อนหนึ่งวัน เลขมีที่มาให้มาวิ่งรูด สองกับสี่สองตัวหกหางคอยแคปหน้าจอแต่โดนแล้วละมาดามดิ สองตัวหกหางสองแปดสองเก้าสองศูนย์ หนึ่งสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสี่หาง แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง สามตัวก็จะมีสองสี่แปดสองสี่เก้าสองสี่ศูนย์สองสองสี่เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวสี่หาง สองแปดสองศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์สามตัวเน้นสองหางสองสี่แปดสองสี่ศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์ดีๆถึงจะเว้าผิดเว้าถูกก็ได้หัวอยู่ดอกมาดามเว้าโลดพะนะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ เอฟ ซี คนดี มีน้ำใจเนาะ ที่สำหรับที่ มีน้ำใจกันบ่เว้าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเว้าไปหลายก็บ่ดีหลายๆอย่างหลายๆแนว เว้าแต่ตัวเลขซะ ยากกะใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอา ของ เบิ่งเพียนเพื่อนเด้อบัดสิว่าแต่เบิ่งแต่ของเลขมีที่มาผู้ใดเขาแน่เจ็ดเซียนดังจะมีอยู่สองหนุ่มเนาะ สองเซียน ของเลขซองสุวรรณเข้าไปอีกแล้วนะคะซองสุวรรณหนึ่งเจ็ด ตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับแต่เข้าเต็มเต็ม หลักร้อยมาอีกแล้วของเลขมีของซองสุวรรณซองสุวรรณนี่หลักร้อยของเพิ่นกับแม่นเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเต็มเต็มรอติดตามชมเดี๋ยวลงให้ได้มาแล้วเนาะค่ะ ได้มาแล้วไม่กักและไม่หวงเนาะเอาอยากให้ลงของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้อง แล้วเลขล็อกกิ๊ก เข้าไปอีกแล้วตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัวนี้ก็ถือว่าหรูเพิ่นว่าเนาะ ของเพิ่นสามเบิ้ลเด้นี่ หนึ่งมาทั้งบนและล่าง สองมาบน จับคู่ให้เฉียดมากๆให้สองห้าออกสองหก ให้หนึ่งห้าออกหนึ่งเจ็ด ใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้องใกล้ขยับเข้ามาแล้วผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขล็อกจิกเนาะ แล้วก็แฟนคลับของเซียนหนุ่มมีบ่น้อยังเหนียวแน่นบ่น้อแฟนคลับเซียนหนุ่มที่เหนียวแน่น ยังมีอยู่ไหมน้อยังมีอยู่ไหมน้อ ของเซียนหนุ่มก็เข้าไปตัวรูด หนึ่งกับสองเข้าทั้งบนและล่างจับคู่ให้ไม่ถูก อ่ะรอติดตามชมค่ะถ้าผู้ใดมักของไผคอมเมนต์มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคอมเมนต์มา ก็ของซ่องสุวรรณนี่เพิ่นเขาทั้งอันอุบลพร้อมเด้อ อุบลแล้วก็ทั้งอุดรหนองบัวลำพูพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะหนึ่งหกหกหนึ่งเพิ่นก็มี ของชอเชษชัย เข้าตัวรูดทั้งบนและล่างจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ จับสี่หนึ่งออกไอ้เจ็ดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบของผู้ใดคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาบ่เอาของมาดามเนี่ยบอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยมาดามเจ้าก็ได้เนาะ เจ้าคือบ่พาหมู่ย่างปล่อยมือกันอีหลีเนาะ เอฟ ซี แม่นบ่ แล้วก็เจ็ดเซียนดังเออแปดเซียนดังบาดนี้เจ็ดเซียนดังให้เบิ่งไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่จะอยู่ในแปดเซียนดังนะคะแปดเซียนดังเข้าไปที่ของ หลวงพี่แขกเข้าตัวเน้นตัวเจาะ หกคู่หกหาง เน้นให้แค่สองหางแน่นแม่นมากพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปที่หกสองเต็มเต็มสองหกสองหก เต็มเต็มค่ะ ฟังฟังให้ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเต็มเต็มเด้อค่ะบ่แม่น ตรงตรงเด้อเต็มเต็มเข้าตัวเน้นตัวเจาะ เน้นให้แค่สองหาง โอ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะ ชอบก็คอมเมนต์เข้ามาพ่อแม่พี่น้องกราบขอบคุญขอบคุณ หลวงพี่แขกเนาะ แล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ด ของปู่ศูนย์เจ็ดถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปที่หนึ่งหนึ่งเข้าทั้งบนและล่างเนาะเข้าทั้งบนและล่างรอรอพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชม เน้นให้ที่หนึ่งรูดที่หนึ่งแต่รูดไม่ถึง เข้าไปอีหลีทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้องไอ้ของปู่ศูนย์เจ็ดรอติดตามชม แล้วก็ของลุงส่งค่ะแฟนคลับลุงส่ง ของลุงส่งเข้าไปตัวรูดหนึ่งเข้าทั้งบนและล่างให้หนึ่งห้าออกหนึ่งเจ็ด ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องของลุงส่งเคยแตกสามตัวนะ แตกสามตัวโต๊ดผ่านมาแล้วนะ แล้วกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับของอปอยเปตด้วยค่ะ เพราะว่างวดก่อนของอปอยเปตเข้าไปสามตัวโต๊ดเนาะ สองตัวล่าง ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา แต่งวดที่ผ่านมาคือเมื่อวานไม่ผ่านจับคู่ไม่ผ่านแต่เป็นหยังคือให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เลขดับ เลขดับผ่านพ่อแม่พี่น้องผ่าน ดับเก้าบนบ่มาอีหลีบ่มาค่ะ เพราะว่าบนออกหนึ่งหกสองดับหกล่างบ่มาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง มาเจ็ดหนึ่งล่าง ดับแม่นมาก ถ้าใครต้องการเลขดับ รอค่ะ รอค่ะ เอาหรือคอมเมนต์เข้ามา หรือคอมเมนต์เข้ามา เพิ่นให้มาแล้วลืมไปลืมไป เพิ่นให้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องออปอยเปียดถ้าใครอยากได้เลขดับ เอาเฮามาแคปหน้าจอของเลขมีที่มาอีกบาดนี้ดีใจกับคนที่ได้เนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้วันนี้ตามใหม่ตามต่อเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้ออกอีกแล้วลาวพัฒนาบ่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้แก้ตัวท่านไว้คือหยังนี่แก้ตัวไว้คือหยังนี่เด้อบึดเดียวเนาะสิออกอีกแล้วมื้ออื่นเตรียมตัวเอาไปฟันค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มายังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อแล้วรัฐบาลไทยรอเด้อค่ะ วันนี้ลงให้แน่นอนเนาะของเลขมีที่มาที่ เอฟ ซี ขอมาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ